สรุปให้ฟังสำหรับคนที่ไม่ได้ติดตามสภากรุงเทพแต่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อ สี่ วันที่แล้วพรรคเพื่อไทยโพสต์อินโฟกราฟิกอันนี้ค่ะ สกพรรคเพื่อไทยมีมติเปิดทางคนนอกเป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณกรุงเทพปี หกเก้า ซึ่งสามารถเปิดดูได้นะคะ ยังมีอยู่ทั้งใน Facebook และใน X เรื่องโควต้าคนนอกที่จะเข้ามาช่วยพิจารณางบประมาณกรุงเทพมหานคร พรรคประชาชนเราผลักดันมาทุกปี ปีที่แล้วทุกพรรคขัดขวางรวมถึงพรรคเพื่อไทย แต่ปีนี้ดูเหมือนพรรคเพื่อไทยจะเอาด้วย ซึ่งในวิปของสภากรุงเทพมหานครก็ได้มีการตกลงกันอย่างดิบดีทุกฝ่ายเข้าใจตรงกัน แล้วก็มาถึงวันนี้ค่ะ ในที่ประชุมสกจากพรรคเพื่อไทยคุณนฤมลมนเขตคลองสามวา เสนอจำนวนกรรมการพิจารณางบประมาณ สี่สิบห้า คน โดยเสนอให้เป็นโควต้าของฝ่ายบริหาร สิบเอ็ด คน และเป็นโควต้าของสกสามสิบสี่ คน และสกท่านเดิมก็ได้ขานรายชื่อที่ตกลงกันเอาไว้แล้วในวิป แต่หลังจากนั้นสกณภาพลจีรกุลเขตบางกอกน้อยอดีตพรรคประชาธิปัตย์ได้เสนอว่าไม่เห็นด้วยกับการมีคนนอก อยากให้มีแค่สกที่เข้ามาพิจารณางบประมาณเหมือนแบบเดิมทุกๆปีที่เคยทำกันมา โดยมีผู้รับรองซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็มาจากพรรคเพื่อไทย ซึ่งบรรยากาศเนี่ยก็เริ่มแปลกๆแล้ว หลังจากนั้นก็มีสกอีกหลายท่านที่ยกมือเสนอชื่อ คนที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อที่ตกลงกันไว้ ซึ่งพอเห็นท่าไม่ดีสกเอกวินจากพรรคประชาชนเขตราชเทวี ก็เลยลุกขึ้นทวงถามว่าได้มีการตกลงกันเอาไว้ในวิปแบบหนึ่งแต่ทำไมหน้างานถึงมาเสนออีกแบบหนึ่ง หลังจากนั้นสกตะการจากพรรคเพื่อไทยเขตหลักสี่ก็ลุกขึ้นโต้ว่าไม่ทราบว่ามีการตกลงอะไรกันเอาไว้เลย บอกว่าจะโหวตอย่างไรก็เป็นสิทธิ์ของสมาชิกและสกเนี่ยอยู่ในพื้นที่รู้จักพื้นที่ได้ดีกว่า แต่ไม่ได้เสนอชื่อคนนอก แต่ก็ไม่ได้คัดค้านซึ่งสถานการณ์ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมด พรรคเพื่อไทยไม่ทำเหมือนที่ตกลงกันเอาไว้ จากนั้นสภากรุงเทพมหานครก็อภิปรายกันอย่างดุเดือดมากค่ะ มีคนบอกว่าโควต้าคนนอกเนี่ยไม่ใช่คนจนเป็นคนที่รวยอยู่แล้ว จะเข้าใจคนจนได้ยังไง โควต้าคนนอกไม่ใช่สกจะเข้าใจพื้นที่ได้ยังไง สกเนี่ยเข้าใจพื้นที่มากกว่า และบางคนพูดถึงขนาดว่าเอาคนนอกเข้ามาเนี่ยไม่เหมาะสม การมีคนนอกเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะโปร่งใส จะทำให้สภากรุงเทพมหานครเกิดความเสียหายได้ หลังจากนั้นสกของพรรคประชาชนก็เสนอให้พักการประชุมเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันดูเหมือนจะเละตุ้มเป๊ะไปหมด ประธานก็ไม่ยินยอมค่ะ สกเนิร์ดเขตบางซื่อก็เลยเสนอว่าถ้าอยากเป็นกันเยอะขนาดนี้มีการเสนอชื่อคนนอกและคนในเพิ่มขึ้นมา ซึ่งไม่ได้เป็นไปตามที่ตกลงเอาไว้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเปลี่ยนสัดส่วนจาก สี่สิบห้า คนเป็น ห้าสิบ คนไหม ถ้าอยากจะเป็นกันมากขนาดนั้นก็เพิ่มจำนวนคนไปเลย ซึ่งสกพีรพลอดีตเส้นได้ และก็สกวิรัตจากพรรคเพื่อไทยไม่เห็นด้วย หลังจากนั้นก็เข้าสู่ในช่วงการโหวตค่ะ โดยการโหวตเนี่ยจะเป็นการไล่ตัวอักษรไปจากกไก่ถึงฮอนกฮูกซึ่งสกในสภาจากพรรคอื่นๆเนี่ยเหมือนเขาตกลงกันมาแล้วว่าเขาจะโหวตเฉพาะชื่อที่เป็นสกเท่านั้น แต่ถ้าเป็นชื่อของคนนอกเขาเตะออกหมด โดยสกจากพรรคประชาชนเราโหวตให้โควต้าคนนอกจากทุกๆพรรค แต่สกจากพรรคเพื่อไทยไม่โหวตให้โควต้าคนนอกเลยสักคน แม้กระทั่งชื่อที่พรรคตัวเองเสนอมาก็ไม่โหวตซึ่งสามท่านด้านบนนะคะเป็นรายชื่อคนนอกที่พรรคประชาชนเสนอ ท่านแรกอาจารย์อมร ใครจำได้ในเคสของตึกสตงถล่ม หรือเคสถนนพระรามสอง อาจารย์อมรเนี่ยออกมาให้ความเห็นในเชิงวิศวกรรม ดังนั้นจะมาบอกว่าเสนอโควต้าคนนอกแล้วจะไม่มีความรู้ความสามารถในการพิจารณา ขอโทษนะคะ เรื่องในสำนักโยธา เรื่องสิ่งก่อสร้าง เรื่องท่อระบายน้ำ อะไรที่เป็นเชิงวิศวกรรม เชิงก่อสร้างเนี่ย อาจารย์อมรค่ะ มีความรู้ความสามารถในการพิจารณาแน่นอน ชื่อต่อมาคุณอรรถกิจ คนนี้ไม่ต้องบอกนะคะ ใบตองแห้ง เป็นสื่อสารมวลชน ดังนั้นเนี่ยเห็นอะไรเอาออกมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนฟังได้แน่นอน และคุณอริทัศน์ก็เป็นผู้ที่ติดตามการทำงานของสภากทมอย่างใกล้ชิด ต้องบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นพรรคเพื่อไทยปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้นะคะ ถ้าจะอ้างว่าพรรคอื่นไม่เอาด้วย พรรคเพื่อไทยสามารถแสดงความจริงใจด้วยการโหวตยืนยันตามสิ่งที่ได้ตกลงเอาไว้กับพรรคประชาชน และเป็นสิ่งที่ตัวเองเนี่ยได้สื่อสารออกกับสาธารณชนด้วย ซึ่งในการทำแบบนี้นะคะทำให้โควต้าคนนอกจากพรรคประชาชนเนี่ยหลุดหมดเลย ไม่มีใครได้ไปต่อสักคน พ่อแม่พี่น้องประชาชนก็ลองพิจารณาดูค่ะ